สวัสดีค่ะ ในขณะที่ขับรถกำลังกลับบ้านก็เหลือบไปเห็นนกยางกอกเนี่ยน่าจะกำลังจ้องกินลูกปลาอยู่นะ เห็นอยู่แวบๆใต้ต้นไม้เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศไปให้คุณผู้ชมได้ดูกัน ขณะขับรถก็ได้ใกล้ชิดธรรมชาติด้วยดีจังเลยได้เจอนกยางกอกด้วย เดี๋ยวไปเรียนรู้ชีวิตเขากันดีกว่า เห็นนกยางกอกแวบๆอยู่ตัวหนึ่งใต้ต้นไม้เมื่อตะกี้ค่ะทุกคน ตรงนี้มีต้นไม้เยอะเลยนะ หลายต้นด้วยร่มรื่นดีจัง แต่เรากำลังพยายามแอบส่องหานกยางกอกอยู่ นั่นไงนั่นไงทุกคนอยู่ตรงใต้ต้นไม้อะเห็นไหมคะ นั่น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 ทุกคนนกยางกอกกำลังซุ่มหาเหยื่ออยู่ในขณะที่เราส่องดูนกยางกอกเนี่ยหมาเห่าเกลียวกราวมาก